5 ลักษณะของน้องสาวที่ผู้ชายชอบมากที่สุดค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ น้องสาวที่มีลักษณะอวบอูม เนื้อแน่น มีโหนกนูนๆนะคะ นุ่มๆนะคะ แบบนี้ผู้ชายชอบค่ะ และข้อที่ 2 ค่ะ น้องสาวนะคะจะต้องมีแคมสีชมพู นี่คือลักษณะของผู้ชายหลายๆคนนะคะ หลงไหลเวลามีเพศสัมพันธ์ด้วยกันนะคะ แต่ผู้ชายหลายๆคนเขาก็ทราบนะคะว่าธรรมชาติของผู้หญิงนะคะ ตรงบริเวณแคมตรงนั้นนะคะ มันก็จะเป็นสีคล้ำเป็นปกติ เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงนะคะไม่ต้องกังวลนะคะ หรือว่า เครียดหรือว่าวิตกมากจนเกินไปในตรงนี้ เพราะว่าธรรมชาติของผู้หญิงทุกคนก็จะเป็นสีคล้ำอยู่แล้ว แต่ก็ถ้าหากว่ามีวิธีไหนนะคะ อย่างเช่นการทานอาหารเสริมที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเหล่านี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้แคมของน้องสาวของเรานะคะ สีอ่อนลงนะคะ จากที่เป็นสีดำๆมากๆนะคะ ทานอาหารเสริมเหล่านี้ก็จะช่วยให้แบบว่าสีจางลง อาจจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ หรือบางคนที่ไม่ได้มีสีคล้ำมากก็จะทำให้เป็นสีชมพูได้นะคะ และข้อที่ 3 นะคะ น้องสาวในลักษณะที่เกลี้ยงเกลานะคะ ผู้ชายหลายๆคนก็จะชอบให้ผู้หญิงนะคะ โกนขนหมออ้อย แต่บางคนก็ไม่ชอบนะคะ ตรงนี้ก็ต้องพูดคุยกันว่าผู้ชายของเราชอบแบบไหนนะคะ และข้อที่ 4 นะคะ น้องสาวจะต้องไม่มีกลิ่นนะคะ ธรรมชาติของน้องสาวของเรานะคะจะเป็นกลิ่นอ่อนละมุนละไมนะคะ เป็นกลิ่นสาบสาวของเรา เป็นกลิ่นอ่อนๆนะคะ จะไม่เป็นกลิ่นเปรี้ยว กลิ่นปลาเค็ม กลิ่น เหม็นคาวแรงๆอะไรเหล่านี้นะคะ ซึ่งผู้ชายก็ไม่ชอบ โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่เขาชอบใช้ปากกับน้องสาวของเรานะคะ ยิ่งถ้าหากว่าเราดูแลสุขภาพน้องสาวดีๆในเรื่องกลิ่นเนี่ย คุณผู้ชายเขาก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นในการทำกิจกรรมบนเตียงร่วมกับเรานะคะ ดูแลตรงนี้ให้ดีนะคะ และข้อต่อไปนะคะ น้องสาวที่มีลักษณะฟิตกระชับตอดรัดแน่นได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าลักษณะของน้องสาวแบบนี้ค่ะ จะทำให้คุณผู้ชายเนี่ยเขามีความเสียวมากๆนะคะ แล้วเขาจะรู้สึกอยากมีเพศสัมพันธ์กับเรา แบบไม่เบื่อเลยนะคะ จะหลงไหลในตัวเรามากๆเลยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ลักษณะของน้องสาวที่มีน้ำหล่อลื่นดี น้ำเยอะนะคะ เวลาทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ย ก็จะทำให้รู้สึกไม่เจ็บไม่แสบนะคะ มีน้ำหล่อลื่นดีนะคะ การทำกิจกรรมรักบนเตียงนะคะ ก็เพิ่มทั้งความสุขนะคะ แล้วก็ทำให้การถึงจุดสุขเสียวของแต่ละคนเนี่ย มีความสุขมากยิ่งขึ้น สารเอนโดรฟินที่หลั่งออกมาเนี่ยค่ะ ในการมีเพศสัมพันธ์ในทุกๆครั้งนะคะ จะทำให้ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายแลดูอ่อนกว่าวัย ดูมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะคะ การไหลเวียนของเลือดดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คู่รักคู่ไหนนะคะ ทุกๆคู่เลย ขอให้มีความสุขในการใช้ชีวิต แล้วก็อย่าละเลยเรื่องบนเตียงเป็นอันขาดเลยนะคะ